สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ว้ายพี่น้องได้หินเซียนมายาเต็มเม็ดละเธอ ชิบหายกูตีแทบตาย พี่น้องได้ เลิกตาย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  สรุปนี่คือกูจะมาทำอะไรให้คนให้ผู้ชมก็ดูอ่ะเยี่ยลืม ดีใจแทนคนอื่นนะ <laughs> ตื่นเต้นเกินขนาดหลังจากที่เป็นบ้าเป็นบอสิงอยู่ในบ้านบอสมา เกือบสี่เดือนเต็มนะเพื่อนๆ เพื่อจะทำ item rare พวกนี้ <laughs> โอ้โหแบบ ไม่ได้แล้วคือแบบแบบมันมันมาก เดี๋ยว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  พี่น้องทำไมเธอมัน drop เลิศขนาดนี้ โอ้ย ไม่ได้เลยคือแบบ drop เห็นต่อหน้าต่อตาเยี่ย <laughs> ที่กู drop เป็นเศษพี่น้อง drop เป็นอันว่ะ
พี่น้องทำไมเธอ drop เลิศขนาดนี้
ไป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 เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอินจะมาทำนะคะสร้อยเซียนมายาขั้นสิบหกนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็จะเป็นอ่า item rare ขั้นสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆก็จากคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหม <laughs> มาแรงจริงๆสายมู <laughs> นี่จะมูไว้ <laughs> ตลกว่าที่จะลงบ้านบอสแต่ทีทุกคนก็ต้องมูกันนะคะก็จังจากคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่อินทำเอ่อสร้อยเซียนมายาสิบห้านะคะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะอินก็จะมาทำสร้อยเซียนมายาขั้นสิบหกให้เพื่อนๆดูกันนะคะก่อนอื่นนะเราก็ต้องมีนะคะเป็นยันนะยันสิบหกสีแดงสามดาวทั้งหมดหกชิ้น ยินก็ทำเป็นสิบหกชมพูไว้เนาะก็ประหยัดพื้นที่อะไรประมาณนั้น เราก็จะทำการถอดก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะได้ของมาตามนี้นะ อ่ะเดี๋ยวถอดถอดให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะหกชิ้นนะคะแล้วก็จะต้องมีนะคะเป็น อ่าหิน หินเซียนมายาตัวนี้นะคะทั้งหมดสิบแปดชิ้นนะคะในการทำอ่าสร้อยสิบหกเซียนมายา เดี๋ยวเราเอาออกจะมาจากคลังก่อนนะ แล้วก็ เอามาเพื่อถอดสร้อยเดิมออกก่อนนะคะ เชี่ยแม่งพี่น้องลงว่ะเหี้ยดอกเต็มเม็ดเลยนี่แต่ ของเขาแรงจริงๆอ่าตอนนี้เราทำการถอดแล้วนะคะก็พลังจะลดเหลืออยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจากของเดิมเท่าไหร่อ่ะ จากของเดิมอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพัน สี่สิบ สี่ พอถอดสร้อยแล้วใช่ไหม ก็จะเหลืออยู่แค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าหายไปเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขก่อนนะ หนึ่งสองสี่สี่ลบหนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ด เก้าสิบเจ็ดล้านนะเพื่อนๆ สร้อยเซียนมายาสิบห้า อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดล้าน ใช่เหรอวะ ตามนั้นแหละ เออ อย่าคิดอะไรมาก ไป ถ้างั้นเราก็ทำการถอดสร้อยเดิมออกก่อนนะคะ เพื่อทำการแยกหิน เพื่อทำการแยกหินเซียนมายาออกจากชุดเดิมนะคะ เวลาเรากดถอดนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพื่อนๆว่าไอเทมมันจะสูญหายหรือว่าหินจะสูญหายนะ คือถอดออกเท่าไหร่ได้เท่าเดิมนะคะ อ่า เสร็จทีนี้เราก็จะทำการนะคะ ถอดหินออกจากสร้อยเดิมนะคะ เราก็เข้ามาดูในเป้เรานะว่าตอนนี้เรามีหินครบไหม ตอนนี้นะคะ หินเซียนมายานะ เรามีครบ หินตัวนี้นะคะ จะ drop จากไหนบ้าง บอกได้เลยนะว่าได้มาจากสองที่ สองที่คือที่ไหนบ้างก็คือบ้าน บอสนะคะ ชั้นเก้าตัวนี้นะ ชั้นสิบ ที่พี่น้อง drop มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้ แล้วก็ชั้นสิบเอ็ดนะคะ ชั้นไหน drop ดีสุดก็บอกเลยนะว่าชั้นเก้ากับชั้นสิบเนี่ย drop ดีสุดเลยบอกเลยไอ้ยินก็ไปสิงมาแล้วสี่เดือนเต็มๆ ทั้งบ้านเก้าสิบ สิบเอ็ด วันนี้ได้เวลาปลดพันธนาการตัวเองออกจากบ้านเก้าและบ้านสิบ เหี้ยแม่งโคตรดีใจอ่ะ ต่อไปก็คือ สิงอยู่แค่บ้านสิบเอ็ดบ้านเดียวแล้ว <sighs> รู้สึกโล่ง รู้แอบนอยนิดนึงสายมูพี่น้อง drop เต็มอันเลยอ่ะ อิด อิดมาก อิดจุดๆ อ่ามาเลยค่ะ เสร็จทีนี้นะอาอินก็จะทำการนะคะ ผสมนะ ผสมอะไร ผสม ยันสิบห้าชมพูกับสิบห้ามายานะคะ เดี๋ยวอินจะสวมให้เพื่อนๆดูนะว่าแต่ละชิ้นพลังจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แล้วเราค่อยมาทำเป็นเซียนมายานะ ก็เป็นสี่ดาว สิบหก กดเพิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ อัตราสำเร็จนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราสามารถกดได้เลยนะคะ สร้อยสิบหกเทพนะคะ ใช้หิน ใช้หินน้ำเซียนนะ ทั้งหมด สามสิบหก ชิ้นนะคะ เพื่อนๆ drop ได้จากบ้านบอสนะคะ เริ่มตั้งแต่บ้านบอส วี แปด ขึ้นไปนะ อ่าได้แล้วหนึ่งอันเสร็จทีนี้เราก็จะมาผสมสร้อยเซียนมายาสิบหก ก็ตัวนี้ก็ไอ้แนะนำแล้วนะว่าดับตั้งแต่บ้านบอส วี เก้า ขึ้นไปนะคะ อัตราการสำเร็จนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะกดได้เลยนะ อ่ามาเสร็จทีนี้อาอินจะสวมสร้อยให้ดูนะคะว่าแต่ละขั้นพลังแตกต่างกันยังไงมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็สร้อยสิบหกนะคะ สิบหก สิบหกเทพนะ ก็จะมีนะคะอัตรารู้ใจนะคะบวกเพิ่ม สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเจาะเกราะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ Attack สี่ Critical สามนะคะ แล้วก็ค่าพื้นฐานของ ไอเทมนะก็จะเป็น อ่า Attack นะคะอยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะคะแล้วก็เจาะเกราะนะ สองพันเจ็ดร้อย อ่าเรามาดูสร้อย สร้อยมายา สร้อยมายานะคุณสมบัติพิเศษไม่ได้เพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆแต่ว่าก็จะมีค่า Attack นะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ อุ้ยเยอะอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็ เจาะเกราะนะ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical โอเคไปไหนละ สามจุดเจ็ด ไหนขอเปรียบเทียบดูหน่อย ดูตัวนี้สิ Attack บวกสี่อ่ะ Attack บวกสี่แล้วเจาะเกราะแปดอ่ะ เฮ้ยเธอมันเลิศอ่ะ แล้วก็ค่าพื้นฐานนะคะ Attack นะอยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะคะแล้วก็ เอ่อ เจาะเกราะที่ สองพันเจ็ดร้อย นี่มันเท่ากันปะ เท่ากันนะเพียงแต่ว่าอัตรารู้ใจของไอ้สร้อยยันเทพอะมันเงินเยอะกว่าก็คือบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นอกนั้นคุณสมบัติพื้นฐานคือของของมายาก็จะดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะมาลองสวมใส่ให้เพื่อนๆดูนะลองสวมตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ก็ก่อนอื่นนะคะกดสวมลงไปเลย เท่าไหร่อ่ะสี่สิบล้าน มายาสี่สิบล้าน อ่า เสร็จทีนี้เราก็จะลองถอดเปลี่ยนดูนะลองใส่เป็นอ่ายันเทพ ยันเทพขึ้นมา เก้าสิบเอ็ดล้าน เลิศอ่ะ นี่ อ่ะ ขึ้นมา มายาขึ้นมาสิบเทพขึ้นมาเอ้ยมายาขึ้นมาสี่สิบล้านเทพขึ้นมาเก้าสิบเอ็ดล้านอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะมา ทำการผสมนะคะสร้อยเซียนมายา สิบหก แล้วก็จะมาทำชุดลิเกกันวิบวิบแวบแวบ อัตราการสำเร็จนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สิ่งที่ต้องการนะคะก็คือยันเทพหนึ่งชิ้น ยันมายาหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ทำการผสมกันเลย อุ้ยงาม สวยงามตามท้องเรื่องมาก เรามาดูคุณสมบัติก่อนเลย คุณสมบัติขั้นพื้นฐานนะคะ เพื่อนๆ Attack นะคะ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เจาะเกราะ สามพันสองร้อย นะ อัตรารู้ใจนะคะ ยังคงเท่าเดิมนะ ก็คือ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ อัตรา critical สามจุดเจ็ด ที่ทำไมน้อยจังวะ เดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงเนาะ แอด แล้วก็มันจะมีเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดแปด อันนี้เป็น อัตราขั้นพื้นฐานของมายานะ ตัวเนี้ย เพราะว่าถ้าเป็นของเทพอ่ะ มันจะอยู่ที่เจ็ด เจ็ดจุดสี่ แล้วก็ Attack นะคะ Attack ตัวนี้ก็จะเป็นของมายานะ คือ เจ็ดจุดสี่ เพราะว่าถ้าเป็นของ เอ่อ เป็นยันเทพใช่ไหม มันจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า อะไรประมาณนั้น มันน่าจะขึ้นเยอะอยู่ ร้อยยี่สิบล้านปะ ดาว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  เดี๋ยวเราลองมาสวมใส่กันดูนะคะ โอ้ย หนึ่งร้อยล้าน เยี่ยขึ้นมานิดนึง กระจึงนึง แหม เทพมายาสิบหกเท่ากับหนึ่งร้อยล้าน เรากู้สาเดาไว้ตั้งร้อยยี่สิบล้าน เกิดความผิดหวังไปนิดนึง หาซะเหนื่อยเชียร์อีดอกเอ้ย คุ้มไหมเนี่ย <laughs> แหมเราก็แบบว่าดูวิบวิบวับวับ พลังก็ จากเดิมใช่ไหม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ล้าน เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ล้าน ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน ดูซิว่าพลังเราขึ้นมาเท่าไหร่ หนึ่งสองห้าสี่ลบหนึ่งสองสี่สี่ เยี่ย ขึ้นมาน้อยมาก สิบล้านจริงๆด้วย อุบาท <laughs> หาหินแม่งโคตรลำบาก พลังอุบาทมาก <laughs> ตาย ใครได้ชมคลิปนี้ต้องขออภัยนะ เหี้ยคำแบบ อื้อหือ คำออกจากมาสวนสัตว์มาเต็มเลยอะ เออ แต่คลิปที่แล้วก็ หนึ่งนึงเนาะ ขึ้นมาสี่ล้าน คลิปนี้ขึ้นมาสิบล้าน น่ารัก เหี้ยพลังมุ้งมิ้งกระจุงกระจิงมากเลย <laughs> กู present ให้มึงซะเต็มที่เลยนะ เกมเอ้ย ตอบให้กูบ้างนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเราก็ไม่รู้แล้วว่าว่าเราจะทำอะไรแล้วอะ เหี้ยสร้อยกำไลกูก็ไม่มีปัญญาดอก เอ้ย ไม่ใช่ กูไม่มีปัญญาสุ่มอะ เพราะสุ่มยังไงมันก็สุ่มไม่ออกก็เลยแบบ เฮ้ยนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้อะไรก็เม้นต์มาด้านล่างได้นะคะ ก็ถ้าเกิดอาอินมีเวลาว่างเดี๋ยวอาอินจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ